บางอย่าง ถึงฉันเกลียด repulsive บางอย่าง ไม่ว่าใครๆ antagonism ให้เราต้องเสียใจ Enmity ยังคอย evil มันเรื่อยไป Animus ทั้งที่รู้ abomination คืออะไร โอ้ aversion detestation ต้องร้องไห้ แต่ยามเหงา revolting นั้นก็ไม่ได้ อยู่คนเดียว hate or despise แอบขอใครสักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำ disincline นะคะ น้องๆ คะ เดี๋ยวต่อเลยค่ะ ก็ detest dislike of detest dislike be sick of great feel disgust ใครๆก็รู้แต่ยังสั่งขาหมูกินอยู่ดี be hostile to ที่หน้าตา แต่พอเจอดาราขอลายเซ็น be repelled by audience ทุกครั้งแต่ abhorrent ฉัน odium offensive สับสนวุ่นวาย เพราะหัวใจ disgusting บางอย่าง ถึงฉันเกลียด repulsive บางอย่าง ไม่ว่าใครๆ antagonism ให้เราต้องเสียใจ enmity ยังคอย evil มันเรื่อยไป animus ทั้งที่รู้ abomination คืออะไร โอ้ Detestation ต้องร้องไห้ แต่ยามเหงา revolting นั้นก็ไม่ได้ อยู่คนเดียว hate or despise แอบขอใครสักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำ disincline เอาละค่ะน้องๆ คะก็จะเห็นได้ว่าคำศัพท์คำว่าเกลียดเนี่ยนะคะ มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวขอให้ดูคำว่า disincline นิดนึงนะคะคำว่า disincline ตัวนี้นะคะ สะกดอย่างนี้นะคะ สะกดอย่างนี้เป็น adjective แปลว่าเกลียดนะคะคำว่า disincline นั้นเนี่ยนะคะ นอกจากแปลว่าเกลียดแล้วนะคะ ยังมีความหมายว่าไม่เต็มใจที่จะทำให้นะคะ I feel disinclined to serve you ก็คือรู้สึกไม่เต็มใจที่จะให้บริการกับคุณนะคะ disinclined แปลว่าไม่เต็มใจ unwilling นั่นเองนะคะ น้องๆ คะคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยนะคะ น้องๆ สามารถที่จะท่องเองได้อย่างง่ายดายนะคะ ทุกครั้งที่น้องๆ ได้ยินเสียงเพลงนะคะ น้องๆ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ หยิบคำศัพท์ขึ้นมานะคะ ท่องศัพท์ไปพร้อมกับเพลงนะคะ ในช่วงของ English Through Songs นะคะ ในทุกๆ สัปดาห์เนี่ยนะคะ เราก็จะมีเพลงมาให้น้องๆท่องกันนะคะ ในทุกๆ สัปดาห์เพราะฉะนั้นน้องๆนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ติดตามชมว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะคะ พี่ฮ้วงจะเอาเพลงอะไรมาสอนน้องๆ เป็นคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราไปพักเหนื่อยสักครู่เดียวนะคะ และช่วงหน้าเราจะมาเรียนเนื้อหาที่ปึกๆกันในช่วงของ Grammar พร้อมกับช่วงโฟนอินนะคะ เตรียมคำถามโฟนอินมาเพราะว่าวันนี้นะคะ พี่ฮ้วงจะแจกทุนการศึกษาให้น้องๆถึง 3 ทุนในวันนี้นะคะ เฉพาะโฟนอินเท่านั้นนะคะ SMS ของเราวันนี้ไม่ตอบนะคะ ตอบเฉพาะโฟนอิน เพราะนั้นเตรียมคำถามให้พร้อมแล้วเจอกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ ช่วง Amazing Grammar เอาละค่ะ น้อง ๆ คะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงของ Amazing Grammar นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษที่เรียกว่ายากนะคะ พี่ฮ้วงจะมาทำให้ง่ายนะคะ ในช่วงนี้น้อง ๆ ติดตามชมจนจบรายการละกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าน้อง ๆ เรียนแล้วน้อง ๆ มีข้อสงสัยนะคะ เก็บคำถามหรือโน้ตคำถามเอาไว้นะคะ เพราะว่าในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ จะแจกทุนการศึกษาเรียนฟรีออนไลน์นะคะ ผ่านทาง tutoronline.co.th ของเรานะคะ ให้ทั้งหมด 3 ทุนนะคะ น้องๆ สามารถที่จะเลือกคอร์สเรียนนะคะ ที่เหมาะกับตัวเองได้นะคะ กล่าวคือว่าถ้าน้องๆ อยู่ม.4 น้องๆก็เลือกของม.4 ไปนะคะ อยู่ม.5 ก็เลือกของม.5 เป็นบุคคลทำงาน ก็เลือกคอร์สนี่เลยค่ะ Fast Track นะคะ สามารถที่จะเรียนได้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเรียนนะคะ แล้วก็อยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เก็บคำถามดีๆของน้องๆไว้นะคะ แล้วก็มาถามกันนะคะ ในช่วงของโฟนอินนะคะ ในวันนี้เราไม่มี SMS นะคะ เพราะนั้นก็จะไม่มีคำถาม SMS ปรากฏบนหน้าจอนะคะ จะมีแต่โฟนอินเท่านั้นนะคะ มาดูค่ะว่าในแต่ละข้อนั้นนะคะ Grammar ของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างค่ะน้องๆคะเริ่มต้นจากข้อแรกค่ะ ในข้อที่ 1 พูดว่า In order to reduce stress for school children in order to ขีดเส้นใต้ค่ะคำว่า in order to แปลว่าเพื่อที่จะนะคะคำว่า in order to เนี่ยนะคะ เจอเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ เราจะตามด้วยกริยาช่องที่ 1 ค่ะ in order to แปลว่าเพื่อที่จะนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าพี่ฮ้วงใช้คำว่า in order that นะคะ in order that นั้นจะตามด้วยประโยค เอ๊ะ มันคืออะไรเหรอ ตามด้วยประโยค นั่นก็หมายความว่าน้องๆ ก็จะตามด้วยประธานบวกกริยานะคะ ซึ่งกริยาอันนี้อาจจะมีกรรมตามหลังหรือไม่มีก็ได้นะคะ นี่ก็คือลักษณะของการใช้คำว่า in order to กับ in order that ซึ่งแปลว่าเพื่อที่จะนะคะคำว่า in order to นั้นจะมีการใช้ที่เหมือนกับคำว่า so as to นะคะที่แปลว่าเพื่อที่จะนะคะคิดไม่ออกใส่คำว่า to ก็ได้ to ก็แปลว่าเพื่อที่จะเหมือนกันเป็นการบอกวัตถุประสงค์ ซึ่งจะตามด้วยกริยาช่องที่ 1 เพราะฉะนั้นกริยาที่ตามหลัง in order to จะเติม s ได้ไหมคะ ไม่ได้จะเติม ing ได้ไหมคะ ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เรามาดูเริ่มต้นจากข้อที่ 1 พูดว่า in order to reduce stress for school children เพื่อที่จะเป็นการ reduce แปลว่าลดค่ะ ลดความเครียดสำหรับเด็กนักเรียน school children แปลว่าเด็กนักเรียนนะคะ แล้วจะต่อด้วยประโยคอะไร And provide more recreational activities นะคะ และได้ provide แปลว่าจัดสรรจัดหา จัดหา recreational activities ก็คือกิจกรรมนันทนาการต่างๆนะคะ เรามารู้จักคำนี้นิดนึงค่ะคำว่า recreational คำว่า recreational อันนี้เป็น adjective ค่ะ แปลว่านันทนาการสันทนาการ การนันทนาการสันทนาการคืออะไรคะ คือสิ่งที่ให้ความสนุกสนานความบันเทิงนั่นเองนะคะ ในข้อนี้เราจะต้องทำให้ประโยคสมบูรณ์นะคะ เราเลือก choice ที่จะทำให้ความหมายสมบูรณ์เราจะใส่อะไรดีคะเขาบอกเพื่อที่จะลดความเครียดสำหรับเด็กนักเรียนนะคะ จะทำอะไรแล้วก็ให้กิจกรรมนันทนาการคะข้อ A government plans to add more academic course นะคะ ก็คือรัฐบาลวางแผนที่จะมีคอร์สทางการศึกษา อ้าว ก็ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่อะสิข้อ B most of school in Bangkok have enough seat in canteen ในข้อ B บอกว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยนะคะ ควรจะจัดที่นั่งให้เพียงพอในโรงอาหารค่ะคำว่า canteen แปลว่าโรงอาหาร ซึ่งข้อ B เนี่ยนะคะ choice ก็ไม่เกี่ยวกับการที่จะจัดกิจกรรมนันทนาการแต่อย่างใดเลยนะคะ ส่วนข้อ C ค่ะ The Ministry of Education plans to reduce number of classes นะคะ Ministry of Education แปลว่ากระทรวงศึกษาธิการค่ะ กระทรวงศึกษาธิการก็เลยวางแผนที่จะลดจำนวนคลาสลงไม่ให้เด็กนักเรียนเครียดนะคะ ส่วนข้อ D dog the primary